สวัสดีครับ น้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีชีวิต ของครูไพบูลย์เป๋หลังค่อม จากตอนที่หนึ่งมาถึงตอนนี้ที่ตอนที่แปดแล้วนะครับ เรื่องนี้เคยตีพิมพ์เป็นหนังสือวางตลาดเมื่อราวสิบกว่าปีที่แล้ว ตามที่เห็นปกในหนังสือนะครับ เป็นชีวิตตอนวัยเด็กถึงวัยรุ่น แต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นการต่อสู้ในวัยผู้ใหญ่ ซึ่งยังไม่ได้พิมพ์ออกมาเป็นเล่ม หนังสือ พอดีกับว่าตอนนี้อยู่ว่างๆ ก็ลองเอามาเล่า ให้ลูกหลานฟัง ท่านผู้ใดฟังแล้วชอบก็ ลองรับฟังตอนต่อๆไปได้เลยครับ หลังสร้างชื่อเสียงจากการวาดรูปนายหัวยูโห และเขียนป้ายติดข้างรถโดยสารให้ลูกชายของโยมข้างวัดไปแล้ว ต่อมาก็มีงานเข้ามาให้ผมทำอีกไม่หยุดหย่อน จนแต่ละวันผมแทบไม่ค่อยว่างจะได้นั่งคุยกับหลวงพี่บุญร่วม ยกเว้นในเวลาเช้าและเที่ยง ที่เราฉันอาหารร่วมกัน กับตอนค่ำ หลังจากเรานั่งสวดมนต์ไหว้พระด้วยกันเสร็จ ที่เราจะได้มานั่งคุยและปรึกษากันถึงปัญหาชีวิตข้างหน้า ตอนหนึ่ง หลวงพี่บุญร่วมถามผมว่า นี่คุณพอออกพรรษาก็คงจะกลับบ้าน ไปลาศึกแล้วกลับมาแบบฆราวาสใช่ไหม ผมตอบว่าครับ ผมตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้นครับ แต่ผมจะสั่งคุณครูประยูรไว้ว่า ถ้าโรงเรียนเทศบาลเปิดรับครูสอนวาดเขียน ให้แกจดหมายแจ้งผมไป เพราะถ้าจะมาเพื่อเปิดร้านรับวาดรูปเลย ผมยังไม่มั่นใจว่าจะเปิดได้ คือสามารถจะแบกค่าเช่าร้านไหว แต่ละห้องค่าเช่าเดือนละสี่ร้อยถึงพัน หลวงพี่ล่ะ จะไม่อยู่ที่นี่ต่อหรือ ผมสึกแล้วจะได้มาขออาศัยในตอนที่แย่ๆบ้าง ผมถามย้อน คงไม่อยู่หรอก ผมว่าออกพรรษาแล้วจะกลับไปชุมพรเลย ผมจะลองไปหาวัดอยู่แถวแถวระนอง ตอนบ่ายของอีกวัน ครูประยูรขี่จักรยานมาจอดไว้ที่บ่อน้ำ ทางขึ้นมาวัด แล้วก็มาที่ผมกับหลวงพี่บุญร่วม ครูประยูรไม่ได้มาคนเดียว แต่พาเพื่อนมาด้วย เขาแนะนำตัวกับผมว่า ชื่อนายปรารภสุขเจริญ เป็นช่างเขียนโปสเตอร์ในโรงภาพยนตร์กลั่นแก้ว เขาดูงานของผมแล้วก็กล่าวชมต่อหน้าว่า เจ้าฝีมือดีกว่าผมมากเลย ผมวาดเป็นแต่โปสเตอร์ สีพวกนี้ผมวาดไม่เป็นเลย ปรารภหมายถึงสีผงถ่านและสีน้ำ เจ้าบูลจะวาดไม่ดีได้ยังไงล่ะ ในเมื่อแกกำลังสอบชุดวาดเขียนตรีโท เหลืออีกชุดเดียวแกก็จะได้วาดเขียนโทแล้วนี่ ครูประยูรหนุนผม เพราะผมเคยเล่าให้ครูประยูรฟังว่า หลังเรียนจบชั้นมัธยมหกที่โรงเรียนปริยัติรังสรรค์จังหวัดเพชรบุรี ผมถือโอกาสไปสมัครสอบวาดเขียนโทที่สนาม สอบส่วนกลาง คือโรงเรียนเพาะช่างกรุงเทพมหานคร สอบปีแรก ปีเดียว ผมได้มาห้าชุดวิชา ในจำนวนวิชาทั้งหมดที่จะต้องสอบ หกชุดวิชา และครูประยูรพูดต่อไปว่า นี่ผมก็รับปากกับเจ้าไว้ว่า ถ้าเทศบาลเปิดรับครูสอนวาดเขียน ผมจะจดหมายไปบอกให้เจ้ามาสอบ จะได้ทำงานร่วมกันต่อไป ผมจะได้ขออาศัยให้ทำสื่อการสอนให้บ้าง ผมรู้สึกรัก ในน้ำใจของปรารภ ช่างเขียนโปสเตอร์ เพราะเขาไม่วางมาดโตใหญ่หรือข่มคนอื่น เหมือนพวกช่างเขียนหรือนักวาดรูปบางคน ที่ชอบยกตนข่มท่าน และมองเห็นเพื่อนร่วมอาชีพเป็นศัตรูคู่แข่ง ที่จะต้องให้เหนือกว่าไปเสียหมด ยิ่งเมื่อเขารู้ว่าผมกำลังสอบใกล้จะได้วาดเขียนโทเหลืออีกชุดเดียว เขายิ่งดีใจ เพราะเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่า วาดเขียนตรีโทเอกมีสอบมีเรียนกันที่ไหน ผมบอกปรารภไปว่า ไม่ต้องเรียนก็ได้ เราฝึกฝนเอาแล้วก็ไปสอบได้เลย พอสอบได้ก็มีสิทธิ์สมัครเข้าสอบบรรจุเป็นครู สอนวาดเขียนตามโรงเรียนเทศบาล และโรงเรียนมัธยม มีสอบที่ไหนเดือนไหนปรารภถาม ที่นี่น่าจะเป็นที่ภูเก็ต เพราะภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ตั้งภาคการศึกษาผมตอบ แต่ผมสอบที่นครนะ เขารับสมัครสอบราวๆเดือนสิงหาแล้วไปสอบเดือนเมษา ปรารภพูดต่อไปงั้นต่อไปถ้าเจ้าสึกมาแล้วมาอยู่ตะกั่วป่าผมขอเป็นลูกศิษย์เรียนวาดสีน้ำกับเจ้าสักคนนะครับ ผมจะได้ไปสอบอาวุธที่วาดเขียนโทกับเขาบ้าง ครูประยูรพูดว่า คุณปรารภคิดดีทีเดียว ผมว่าจะแนะนำอยู่นานแล้วตั้งแต่วันที่คุณไปช่วยงานที่โรงเรียน ผมรับปากกับปรารภ ผมยินดีจะสอนให้ แต่ต้องให้ผมได้มาอยู่ตะกั่วป่าและได้เป็นครูเสียก่อนนะครับ ผมพูดคำว่าครูได้ไม่ค่อยเต็มปาก ตอนนั้นผมรู้สึกว่าคำว่าครู ดูมันช่างโก้หรูเกินความคาดหมาย ของคนขาพิการอย่างผมมาก ผมมองเห็นภาพตัวเองสวมใส่ชุดกากีติดขีดสีเหลืองๆบนบ่าสองขีด หรือไม่ก็ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงสีกรมท่าผูกไท แล้วบอกไม่ถูกว่าผมจะยินดีสักเพียงไหนถ้าวันนั้นมาถึง และผมอยากที่จะให้ชาวบ้านศาลาบางปูที่นครศรีธรรมราช หรือคนที่คอยหยามเหยียดดูหมิ่นผมได้มาเห็นเมื่อถึงเวลานั้น ตลอดสองเดือน ตลอดเดือนที่สองที่สามผมมีงานเข้ามาเรื่อยๆ โดยโยมโยมจะนำรูปถ่ายตัวต้นแบบ ขนาดนิ้วครึ่งสอง ขนาดนิ้วครึ่งบ้างสองนิ้วบ้าง และส่วนใหญ่ไม่เกินสามนิ้วมาให้วาดขยายเป็นภาพขนาดสิบคูณสิบสี่นิ้ว แล้วก็จะถวายเงินให้ไม่ต่ำกว่ารูปละหนึ่งร้อยบาท จนผมสามารถเก็บเงินได้ เกินกว่า สองพัน บาท เงิน สองพัน บาทในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก มากกว่าเงินเดือนครูที่จบปกสต้นสามเท่า มันทำให้ผมนึกกระยิมยิ้มย่องอยู่ในใจว่า ผมสึกออกไปคราวนี้ผมมีเสื้อผ้าชุดหรูไม่น้อยกว่าสี่ห้าชุดสวมใส่ คราวนี้ผมออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างไม่อายใคร นี่ ถ้าผมไม่ได้มาอยู่ตะกั่วป่า แต่ยังคงอยู่ที่วัดศาลาบางปู หรือแม้แต่วัดชะเมานครศรีธรรมราช การสึกออกไปครั้งนี้ผมอาจมีแค่เสื้อและกางเกงเก่าๆอย่างมากก็ชุดเดียว จึงพอออกพรรษาได้สามวัน ผมเตรียมตัวเดินทางกลับนครศรีธรรมราช ทันที ตลอดเวลาสามเดือนหรือหนึ่งพรรษาที่วัดควนถ้ำ เราสองคนเป็นเหมือนพระเถื่อน คือไม่มีการทอดกฐิน หรือได้รับกฐิน ผมได้แต่กังวลอยู่ลึกๆว่าการบวชเป็นพระสามเดือนของผม ดูจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าใดนัก นึกๆแล้วก็ยังละอายกลัวบาป ก่อนจะเดินทางหนึ่งวันผมเที่ยวเดินไปบอกลาโยมโยมข้างวัด กล่าวขอบคุณที่เขาเคยอุปถัมภ์ค้ำชูโดยข้าวปลาอาหาร ต่อจากนั้นก็ไปลาครูประยูร ที่บ้านหัวสะพาน ครูประยูรย้ำแล้วย้ำอีกให้ผมสบายใจว่า เจ้ากลับไปบ้านแล้วสบายใจได้เลยนะครับว่า ถ้าที่นี่เปิดรับครูสอนวาดเขียนเมื่อใด ผมจะมีจดหมายไปบอกเจ้า ว่าแต่ที่อยู่ เอาที่บ้านของเจ้าเองหรือว่าที่วัดที่เจ้าให้ผมไว้ ผมตอบว่า เอาที่อยู่วัดเจ้าเมาดีกว่านะครับ ส่งถึงท่านมหาเจียนเวทยาวงศ์แล้วท่านจะส่งไปให้ผมอีกที ผมเน้นเรื่องจดหมาย เพราะบ้านศาลาบางปูในสมัยนั้น อยู่นอกเขตการจ่ายของที่ทำการไปรษณีย์ จดหมายที่ส่งไปอาจจะไปกองอยู่ที่บ้านกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนานเป็นเดือน เช้าวันรุ่งขึ้นตั้งแต่พอสางสาง พระยังไม่ทันออกบิณฑบาต ผมรีบกราบลาหลวงพี่บุญร่วม บอกท่านว่า ถ้ายังมีวาสนาที่จะได้พบกันเราคงจะได้พบกันอีก หลวงพี่บุญร่วมน้ำตาคลอผมก็น้ำตาร่วง ผมก็น้ำตาคลอที่ได้ร่วมบุญอยู่ด้วยกันมานานถึงสามเดือน แล้วต้องมาพรากจากกัน โดยที่ยังไม่รู้ว่าเมื่อใดเราจะได้พบกันอีก และผมถวายเงินให้หลวงพี่บุญร่วมสามร้อยบาทก่อนบอกลา หลวงพี่บุญร่วมช่วยหอบหิ้วกระเป๋าสองสามใบที่บรรจุอุปกรณ์วาดรูปและกระดาษ พาลงมาจากบนวัดตามเส้นทางบ่อน้ำเพื่อจะขึ้นรถสองแถวคันที่ผมเขียนป้ายให้ ซึ่งผมได้ไปบอกเจ้าของรถไว้แล้วว่าจะไปด้วย รถจอดอยู่ที่หน้าบ้านไม่ไกลจากบ่อน้ำ รถเขาจะไปภูเก็ตแต่ผมจะไปลงที่โคกลอยแล้วต่อรถเข้านครศรีธรรมราช เล่ามาถึงตรงนี้ ผมยังเสียใจไม่หาย ที่ไม่เคยได้พบกับหลวงพี่บุญร่วมอีกเลยจนป่านนี้ ห้าสิบแปดปีแล้ว ผมไม่ทราบว่าท่านยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ทราบครั้งสุดท้ายประมาณห้าหกปีหลังจากผมกลับมาอยู่ที่ตะกั่วป่า ในฐานะข้าราชการครูคนหนึ่งว่า ท่านไปเป็นพระสมภารอยู่ที่วัดแหลมลำพูในเขตจังหวัดระนอง ผมเคยถามชาวบ้านและครูที่อยู่ระนอง เขาบอกว่าหนทางไปมาลำบาก จากถนนใหญ่ต้องเข้าป่าวัดอยู่ติดชายทะเล แล้วผมก็เข้าแต่ผัดผ่อนตลอดมา ทั้งๆที่ตอนหลังๆ พอถนนดีแล้ว ผมขับรถจักรยานยนต์และรถยนต์ ผ่านไปมาอยู่ในเส้นทางสายนี้ ผมยอมรับว่าผมแย่มากๆที่มัวแต่ยุ่งกับภารกิจการทำมาหากินจนลืมเพื่อนแท้ในอดีตและไม่เคยไปติดตามถามหาท่านเลย ระหว่างเดินทางกลับจากกลับจากตะกั่วป่าผมแวะเยี่ยมพระเณรเพื่อนฝูงเก่าๆที่วัดชะเมานครศรีธรรมราช และนึกถึงว่าจะหาอะไรไปฝากแม่และน้องๆทางบ้านให้สมกับที่ผมจากมานาน ผมจึงซื้อวิทยุทรานซิสเตอร์ยี่ห้อซิลเวอร์ ซึ่งรับได้แต่คลื่นยาวระบบ เอ เอ็ม เป็นวิทยุ ที่เพิ่งมีออกจำหน่ายรุ่นแรกๆที่ขายในราคาถูกกว่าก่อน เพราะก่อนหน้านั้นเครื่องรับวิทยุ จะมีแต่ที่เครื่องราคาเครื่องละ สองพัน ถึง สามพัน บาท เป็นวิทยุใช้หลอดที่ฝรั่งหรือเยอรมันผลิต ต้องใช้ถ่านไฟฉายเป็นลังๆวงเล็บหกโหลครึ่ง ในการเปิดเครื่องมาเป็นใช้ถ่านไฟฉายแค่หกก้อนในราคาเครื่องละหกร้อยบาท ได้ยินว่าผลิตในประเทศไทย แต่ใช้ยี่ห้อต่างประเทศ ทำให้เหลือเงินติดตัวไว้ตัดเสื้อผ้าเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และผมไปสั่งตัดเสื้อผ้าที่ร้านเฟรนในเมืองนครศรีธรรมราชได้สี่ชุด ก่อนจะไปกราบลาสิกขาจากพ่อท่านพระครู ที่วัดศาลาบางปู แล้วกลับมาสึกจริงๆกับท่านพระสมุพุทธที่วัดชะเมา ผมยอมรับว่าเศรษฐกิจในเมืองตะกั่วป่าดีจริงๆ เพราะถ้าผมยังอยู่ที่เมืองนครช่วงสามเดือนอย่าว่าแต่จะหาเงินให้ได้สักพัน สามร้อยบาทผมอาจหาไม่ได้ ผมจึงมั่นหมายว่าจะต้องกลับไปที่ตะกั่วป่าอีกครั้งให้ได้ แต่ก่อนอื่นผมขอนั่งรอฟังข่าว ที่จะถูกส่งมาจากคุณครูประยูร เพราะท่านรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า ท่านจะแจ้งข่าวเรื่องการรับสมัครครูเทศบาลมาให้ผมทราบ หลังศึกออกมา ผมยึดเอาใต้ถุนบ้านแม่เป็นที่วาดรูปแก้เซ็งไปวันๆตอนงานเดือนสิบเมืองนคร ผมก็ไปประกวดวาดภาพที่สนามหน้าเมืองกับเขา ผมได้ถ้วยรางวัลชมเชยบ้างรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม บ้างมาสามสี่ใบ แต่แปลกที่คนบ้านศาลาบางปูไม่เคยมีใครเข้าใจหรือเห็นความสำคัญของงานของผม เพื่อนบ้านยังมองผมแบบคนพิการที่ไร้ค่า ส่วนเจริญน้องชายของผมซึ่งเรียนชั้นมัธยมปีที่หก ในระหว่างที่ผมบวช แม่ก็ไม่มีเงินที่จะส่งให้ไปเรียนต่อ แรกๆเจริญมุ่งหวังอยากเป็นนายสิบทหารบก แม่ก็เห็นด้วยที่จะให้เจริญได้เป็นทหารนายสิบ ในหมู่เราสามคนพี่น้องมีเจริญคนเดียวที่ร่างกายสมบูรณ์ไม่พิการ ใครที่ได้เป็นนายสิบทหารบกในตอนนั้น สังคมบ้านศาลาบางปูของผมมองว่าเท่มาก ลูกสาวใครที่หน้าตาสวยจึงมักไม่พ้นพวกนายสิบทหารบก มาสู่ขอและแต่งงาน ทำให้หนุ่มๆในอาชีพอื่นๆในหมู่บ้านศาลาบางปู เช่นคนอาชีพปัตตานอกหักกินแห้วกันเป็นแถวๆ